อิ่มบุญอิ่มใจ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ควงนายตำรวจหนุ่มทำบุญ แฟนๆลุ้นให้เปิดตัว ยังเป็นที่จับตามองความสัมพันธ์ระหว่างนักร้องสาวแดนใต้ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับนายตำรวจหนุ่มหล่อ มุชินยิว หรือยิวฉัตรมงคลสมแก้ว ซึ่งสาวเจนนี่ยอมรับว่าอีกฝ่ายมาจีบตนจริง แต่ยังให้สถานะเป็นพี่น้อง ให้คำปรึกษากัน และต้องใช้เวลา ถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไร เจนนี่จะออกมาบอกทุกคนเอง งานนี้แฟนคลับต่างก็ลุ้นให้สาวเจนนี่ใจอ่อนยอมรับรัก เปิดใจกับรักครั้งใหม่ หลังมีภาพความหวานของทั้งคู่ออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมกันอยู่บ่อยๆ บอกเหมาะสมกันจากคู่จิ้นร่วมงานกัน จะกลายเป็นคู่จริงหรือเปล่า ล่าสุดเรียกว่าตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เพราะนายตำรวจหนุ่มหล่อได้ชวนสาวเจนนี่ไปทำบุญที่วัด งานนี้ทั้งคู่ยังได้โพสต์ภาพหวานคู่กัน โดยนายตำรวจหนุ่มเขียนข้อความว่า ขอให้ผลบุญส่งผลให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ร่มเย็นเป็นสุข และเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ด้านสาวเจนนี่ก็ได้โพสต์ข้อความเช่นกันว่า ขอบคุณนะคะ พามาทำบุญ งานนี้แฟนคลับต่างกรี๊ดสนั่น เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของทั้งคู่ เขินเลย มีความนาฬิกาคู่กัน แถมบางคนยังถามว่าเปิดตัวแล้วใช่หรือเปล่า น่ารักทั้งคู่ เหมาะสมกันมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด